สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาสร้างเซิร์ฟกันเลยนะครับ ก็นะครับขอโทษทีนะที่ผมไม่ได้สร้างวันนี้ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ผมก็แบบ ใส่หูฟังแป๊บนะเวลาเล่นจะได้ ใส่ไม่ได้นะโอเคครับก็เรามาสร้างเซิร์ฟกันเลยนะครับ แรกชื่อวงครับ เราจะเขียนว่า S A S A N E เรียบร้อยครับ จากนั้นครับเราก็ไปที่ซีนะครับ โอเคตามสัญญาเมื่อวานนะครับเราจะเอาชีวิตรอดกันแบบเกาะนะครับ ก็ไปเกาะกันเลยนะครับผม ไปเกาะกลางทะเลนะครับ ก็ทรัพยากรจะหายากมากเลยนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตนะครับเลื่อนไปเป็น Survival ใน Villager แทนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่นโหมดแทนนะครับด้วยโหมด Hard แทนนะครับก็เอาไว้พบกันเลยครับผม มาเล่นโหมดยากกันเลย เรามาเกินวันนี้นะ โอเค ขั้นแรกครับ เราต้องเกี่ยวครับ เก็บเกี่ยว เกิดมาปุ๊บเราได้เวลาเก็บเกี่ยวถ้าเรามาอยู่วิลเลจเจอร์นะ เราจะทำแบบนี้ครับ มาถึงปุ๊บเก็บเกี่ยว มันค้าเมล็ดไม่ได้ครับ มันปลูกก็ปลูกไม่ได้นะ เพราะเวลาครับมันจะเป็นสีแดงครับ ก็เราปลูกข้าวไปแทนนะ แกะ แกะ โอ้พระเจ้าขอบคุณ ก็เราก็เหมือนอยู่เกาะกลางทะเลครับ เห็นไหมเราโดนล้อมรอบด้วย วิลเลจเจอร์ ที่ผมต้องอยู่บนวิลเลจเจอร์เพราะผมได้มีอาหารกินครับ เห็นไหมครับมันก็อยู่ไกลๆนู่นเลย ดังนั้นชีวิตรอดคืนแรกเราก็ต้องหาอาหารแล้วครับ ผมว่าเฮ้ยผมรีบไปไหม ไม้ก็ไม่ตัดนะครับ ก็ไม้หายากอยู่นะวิลเลจเจอร์นะ ถ้าไม่เอาจากเซาะบ้านนะเซาะบ้านไม่ดีครับ ก็นะครับไป ขยายพันธุ์พวกพืชพวกสัตว์แบบนี้ไป ถ้าสัตว์ช่วงแรกๆผมจะยังไม่ค่อย เฮ้ย นั่นไงข้างล่างสักวันเราได้ลงไปแน่นอน มีข้างล่างด้วย พูดเลย ว่าชาวแล้วมีภารกิจใหม่ให้ทำ โอ้ย เกลียดเลย ทำไมเอาไม่ลง ก็คืนแรกครับเราต้องจำเป็นต้องไปหาหมู ไอ้บ้านที่มันมี ไอ้ม้า What the นะเราต้องไปหาบ้านที่ มันมีของนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เหมือนจะไม่มี ผมว่าเราคงได้ไปอยู่นี่ บ้านแบบ อันนี้แล้วแหละ เนี่ยมีกล่องคราฟให้นะ ก็โอเค โอเค โอเคแต่ไม่มีเตียงนอนนะสิครับ นั่นคือปัญหาไม้เราก็ไม่มีนี่แก นั่นคือปัญหานะ เหมืองเราจะกด แค่นี้เราก็รอดแล้วจากซอมบี้นะ สเกลิตันไม่น่ารอด หาทำที่ขุดดิ นั่นมันชี้ไปทางโน้นนั่น ตูดไม่มันไปเลย นี่ตัดไม้ตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ครับ ก็ไม่มีใครใช้เราก็ใช้นะครับ ก็ใช้มาให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เอากลับไปบ้านเราไป บ้านเราอยู่ไหนวะ มอส ออส ก็เหมือนมี ระวัง ด้วยแฮะ นี่มันตรงนี้ออก นะครับแล้วเราก็ต้องเดิน แบบนี้เราชิดถอยหลัง ถอยหลังจากนั้นเราโดด เป็นไง นี่ไงบ้านหลังนี้ไงผม เอาบ้านหลังนี้แหละ ไม่ครับ ระวังอะไรเป็นหน้าบ้านเป็น นี่กับสัญลักษณ์ จากนี้ครับเราก็ไปขุดของเลยครับ ขุดเยอะๆ ก็ซีรีส์นี้อาจจะมาอยู่แค่บ้านสักพักนะสัก 2-3 part เพราะว่านะครับ ผมไม่มีเวลาว่างเพราะผมจะดูจาก map นะครับ มันทำอะไรยากมากทรัพยากรมันน้อยมากนะครับ ผมเลยจะไปแก้ map แป๊บหนึ่งนะครับ สัก 2-3 part ก็เราก็จะได้ เล่นนี่นะผจญภัย ก็ขออภัยนะครับอาจจะมีบางครั้งที่เราอาจจะต้องโกงกันสักเล็กน้อย ถึงปานกลางเลยครับ โอเค หมู่บ้านเราไม่ต้องสนใจมัน เล่นโหมด hard นะ แล้วเวลาต่อทาง มันจะเป็นไปได้ไงวะ ตก ได้แล้วเรา ขุดดินแม่งออกให้หมดครับ แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น นี่ เราจะตายไปกับที่เดิมใช่ไหมครับ โอเคผมจะลองดูนะว่าดินแค่นี้จะต่อ ว่าจะต่อได้สูงแค่ไหนวันนี้มาทำคลิปเล่นเฉยๆไม่ได้เอาชีวิตรอดนะครับ ก็ขอเลิกกำหนดการนะ เพราะว่าผมต้องมีสอบอังกฤษนะครับ ก็สอบอ่านกับเพื่อนคนหนึ่งครับเพื่อนผมอาจจะดูอยู่นะครับ ก็ไอโอมนั่นเอง ส่งแค่นี้นะครับ เห็นเกาะนู้นไหมครับ กี่พันเมตรครับ เฮ้ย ไม่ได้จะโดด โอ้ย แหมงอะ ตกมาแต่ตรงนี้ใช่ไหม เก็บของเก็บ เก็บ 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 นี่วิลเลเจอร์ ลงไปนอนซะ ลงไป ลงไป ออส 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 ครับ ก็นะครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสเกลสเดย์นะครับเจอปืนครับผม